มาดูนักร้องสาวเสียงหล่อหน้าใสกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับน้องแบมแบม MBO นั่นเองค่ะปล่อยซิงเกิลมาล่าสุดบอกเลยว่าโอ้โหกรี๊ดกันทั่วบ้านทั่วเมืองคือหน้าตาน่ารักมา
ค่ะ อืม อ๋อนี่คือแบมแบม
ก
The Voice ที่เคยประกวด The Voice ใช่ไหม่อ๋อ
ใช เออน้องแบมแบม นีวิรินทร์นั่นเองนะคะแล้วเนี่ยเขาปล่อยเพลงมาใหม่นะคะชื่อเพลงว่ารักเธอเท่าที่เธอไม่รักค่ะก็เป็นเพลงที่พูดถึงเรื่องความรักในทุกแง่มุมนะคะทั้งสุขสมหวังแล้วก็ไม่สมหวังค่ะโดยได้นักร้องสาวน้องแก้ว BNK48 นะคะมาร่วมถ่ายทอดอารมณ์ใน เอ็ม วี อีกด้วยค่ะซึ่งแบมแบมเองก็อยากฝากให้ทุกคนนะคะช่วยสนับสนุนผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจกับซิงเกิลแรกของเธอภายใต้ชายคาค่าย MBO ด้วยแล้วจะบอกว่าใน เอ็ม วี นี้นะคะเห็นเป็นสาวหล่อแบบนี้เปลี่ยนลุคเป็นผู้หญิงสวยๆด้วยอ่ะไม่เชื่อไปฟังเธอนะคะ
อืม อุ้ย
รักเธอเท่าที่เธอไม่รัก รู้สึกเท่าที่เธอไม่รู้สึก แค่ไม่เคยได้พูดออกไป
น่ารักอ่ะไม่ไหวแล้ว
โอ้ค่ะ
อ้าวส่วนทางด้านห้าหนุ่ม COGO ค่ะก็ขอเอาซิงเกิลใหม่มาฝากแฟนเพลงบันเทิงไทยรัฐนะคะด้วยการเอาใจคนมีความรักกับเพลงที่มีชื่อว่า Feel Fan ค่ะก็เป็นสไตล์ป๊อปที่มีความเป็นแบบดิสโก้เบาๆสนุกสนานเข้มข้นจัดจ้านนะคะชวนขยับชวนเต้นไม่เชื่อเอาไปฟัง
อู้ทุกทีที่สบตาคู่นั้นและคอยห้ามใจฉันเหมือนกันไม่ให้เพ้อ บอกเลยว่าคุ้ม ไม่เร่งไม่รีบเท่าไรรอก่อนได้ไหม
โหอยากกินข้าวเที่ยงอยากไปปาร์ตี้เลยอะ
โอ้โห มันสนุกขนาดนั้นเลยใช่ไหมเชอรี่อย่าหยุดนะอย่าหยุดเต้นต่อนะอย่าหยุดเอออย่าหยุดว่าหมดละ <laughs>
สนุกสนุกกำลังโยก เออ เพลงหมดแล้วไปค่ะต่อไปเถอะ